สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสระบุรีครับ กับทีมงานเฮาเหลืองลาปะตอง ไปอยู่ไสกับมักวาวคือเขาครับนี่สระบุรีครับมาเล่นวาวภาคกลาง เรามากันที่นี่ครับ เป็นลานเล่นวาวของ Red t u m Bamboo สระบุรีนะครับ ตรงนี้ซูมดูได้เลย
เจ้าของเจ้าของเจ้าของดูเจ้าของกันดูเจ้าของ
เป็น นี่ครับอยู่กับเฮียครับเฮียเจ้าของเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
รีสอร์ทนะครับ
สวัสดีครับ
ครับป๋าขอบคุณครับป๋าครับ
เป็นสวนไผ่รีสอร์ทแล้วก็มีเอ่อข่อยคือเว่าไทยวะ <laughs> มีมีโดมมีหมองพักบอกยางแจมเลยครับข้างในครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งรีวิวกันได้ครับ
มือแรงสี่
สำหรับช่องเหลืองลาปะตองเฮากับบ่ได้โฆษณาคาโฆษณาอีหยังเพราะว่าเฮาเล่นวาวอ่ามาเบิ่งวาวภาคกลางพี่น้อง ตัวนี้เป็นจุฬาภาคกลางครับ อ่า จุฬาภาคกลางขนาดหนึ่งร้อยเซนครับ ครับ หรือภาคกลางเขาเอาเอินว่าสองศอกครับพี่น้อง นี่ครับร่มดีแห้งครับ อากาศเย็นครับร่มต่อเนื่องเสมอเลยครับ นี่ครับเล่นว่าวภาคกลางกับเล่นกลางเว้นครับพี่น้อง มันจะได้เห็นการสายการโยนมั้งครับ ตัวนี้เป็นวาวสวยงามครับเป็นวาวอ่าขวาเด้อเป็นวาวส่งทั้งเอ่ออัมพวาครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับร้านเล่นวาวของเฮาอยากให้มีแบบนี้ครับคันแมันมีวาวใหญ่มาเล่นฟังสนุกอีกครับพี่น้อง
แมน ร้านอันนี้คือร้านเบียร์
ลานเบียร์เรดทัมแบมบูครับสระบุรี
ครับผมเดี๋ยวคืนนี้ครับ
หรือทำเป็นบุรีครับ
เดี๋ยวคืนนี้คุณต้นสะเดาเขาจะมา
คุณจะมาชักว่าวที่นี่
อะคูสติก
ก็ได้ครับ หรือว่าจะมีคนชักว่าวช่วยก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ ยินดีต้อนรับครับผม
นี่แหละครับพี่น้อง เห็นวาวครับ เวลาตอนนี้ก็สี่โมงกำลังจะหาโมงครับลมดีแห้งครับ เสียดายบ่ได้เอาอั่นวาวสนูมาเล่นครับ พวกวาวจุฬาสนูเฮากับวาวสองของวาวดุยดุยๆครับขันออกมาคือสิคืออยู่ครับ นอนหูกระตื่นพี่น้องมาหอดเรียนวาวเลย อันนี้ก็ล่มเบาครับล่มเบาวาวก็จะขึ้นไปสูงครับวาวจะลอยสูง วาวตัวนี้ก็น่าจะสองปีแล้วครับ
ถือว่ามันเหมาะมากกับลงลงอารมณ์นี้เลย
ว่าวนี้เขาเรียกว่าวทรงมนุษย์ครับ เป็นต้นต้นต้นฉบับของทรงก็คือเอ่ออาจารย์เตี้ยอาจารย์ชำนาญครับ
มันก็เป็นแต่เขาเรียกว่าไฟสตาร์
อาจารย์เตี้ยอาจารย์ชำนาญที่อัมพวา
หัว เอ้ย
เฮ้ยแม่นวะแม่กองครับแม่กอง
เออ หัวอาจารย์อาจารย์เลยนะ
ไอไอไออาจารย์เตี้ยครับคือเขาเรียกอาจารย์เตี้ยแต่ผมเรียก
เพราะว่าหัวแขนขาใช่ไหมอาจารย์หัวแขนขาก็คือ
เรียกคุณพ่อนะครับ ใช่ครับทรงมนุษย์ทรงมนุษย์
ใช่ใช่สมมติหรือว่าเขาเรียกว่าว่าวจุฬาวะครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าวสวยงามครับนี่เล่นสวยงาม เยี่ยมตัวนี้เป็นว่าวของพี่บีครับ
จอดจอดจอด
เป็นคนทำครับ
คุณเสียวมาแล้ว
อ้าวหลอน
มาเมื่อกี้ขนมจีนขนมจีนข้างนอก
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับว่าวก็สิยุงสิแหละครับ ผมก็เสียวไว้โดนอยู่ละผมบ่เอาลงดอกผมมัก ผมก็สิเบิ้งมันยุงสิแหละพอกลางคืนเขาก็จักเสียวขึ้นเฮ็ดหยัง <laughs> จักหน่อยเขาก็เอาลงแล้ว นี่เรียนเรียนในคนเบิ่ง
เอ้ยแล้วหนูฟังอีสานรู้เรื่องไหมครับ
ขา
เนี่ย
ดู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 นี่
มันขึ้นลงมากเลย ขออนุญาตจับได้ไหมครับ
เออ
อยากจะว่าฟัง
เอา เมืองเมืองขวาครับ
ขออนุญาตจับนี้นะ
ไปขวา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 เอาไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเออมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เด้เนี่ย
ใช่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  ขออนุญาตนะหนู หนูจ๋าหนูจ๋าขออนุญาตอ่ะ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 เป็นคลิปใหม่ลูก
อ่าปลาอ่ะ เอาปลาครับปลาลองชักว่าวดูครับเอาปลาชักยังไงปลาอ่ะ
อ่ะเป็นคลิปใหม่ให้ให้ให้ลุงหน่อยลูก
ไม่ไม่โชว์โชว์หน่อยโชว์ชักว่าวหน่อยโชว์ในคลิปเหลืองลาบปลาตองหน่อย
สวัสดีนะครับ
อุ้ยหลบรถ
วันนี้เดี๋ยวลาบปตองใช่ไหมครับสวัสดีครับในกลุ่มนะครับพอดีคุณต้นคุณต้นเขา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 เป็นคนที่เก่งในในเรื่องของของของว่าวว่าวภาคอีสานว่าวภาคกลาง
บ่เก่งครับบ่เก่งผมมั่ว
แต่พี่ต้นเขาเขาจะแนะนำนะครับดีพี่ต้นเขาดีมากอะเราไปบ้านพี่ต้นมาแล้วนะที่กาฬสินธุ์ก็ไปวิ่งว่าวกันเหมือนกันตอนนั้น ตอนนั้นว่าวมันยังไม่ลมไม่ค่อยมี
วิ่งเข้าป่าเข้าดงนะ
เออพี่เขาบอกว่าลมแต่ตอนนี้ลมมีนะนี่เห็นไหมมันได้เปรียบมากเลย คุณดูโอ้โหเป็นโคตรสุด
ลมเบาแล้ว
แต่ตอนเด็กเราเรายังวิ่งว้าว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 อยู่
ลมลมเริ่มลมเริ่มขึ้นสูงมากแล้วผมว่า
ใช่ใช่ขอบคุณมากนะครับอุ้ยใช่ใช่นี่นี่นี่
เดี๋ยวปล่อยเสือกสั่นๆนะพี่น้องเบิ้งเล่น
พี่
เอาละพี่น้อง
เฮ้ยมันเจ๋ง
ฝากไว้สำนี้ครับ
ครับ
ผู้ใดผ่านมาทางสระบุรีเด้ออย่าลืมมาแวะครับ รีสอร์ทครับ Red Time Bamboo นะครับอยู่อำเภอ
เออทำแบบใช่ใช่ใช่
พระอำเภอยังไงพี่
อำเภอพุทธบาทครับ
พระพุทธบาท <laughs> เอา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 อยู่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีครับบ่ไกลครับอยู่ใกล้ๆหมองโค้งทางเมื่อบานเฮานี่แหละ
อ๋อพี่ต้นมันมันลมมันชมบนลมบนมันดี
เออ โอเคครับ
ลมล่างมันแรง
ฝากไว้สำนีพุ่นไปเบิ่งจังหวัดทราย
ใช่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 หนูจ๋าถ่ายรูปเลยลูกถ่ายรูปเลย.